สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 697 ค่ะ ดราม่าวันนี้เป็นดราม่าเล็กๆ ว่าด้วยเรื่องของแพงค่ะ ซึ่งมันก็ไปเกี่ยวข้องกับดาราสาวที่กำลังฮอตอยู่มากๆตอนนี้ด้วย ก็คือคุณหลิงหลิงคองนั่นเอง เรื่องก็คือคุณหลิงหลิงเนี่ยได้ทำ egg roll ออกมาขายในแบรนด์ของตัวเองในราคา 9 ชิ้น 399 บาท ซึ่งในช่วงแรกมันก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนๆนะคะ หลายคนบอกว่าหูขายถูกมากขายแบบนี้ขายกะเอาสังคมหรือเปล่า แต่ต่อมาค่ะก็มีคนที่ไม่ใช่แฟนคลับเข้ามาค้านว่า 399 บาทมันถูกยังไง มันแทบจะเท่ากับค่าแรงของคนไทยแล้วนะ แต่ก็มีอีกฝ่ายออกมาค้านเช่นกันค่ะว่า อะไรที่เราคิดว่ามันแพงแปลว่าเราไม่ใช่target ของมัน จากนั้นก็ลุกลามไปดราม่าเรื่องของการที่ว่าสังคมไทยเนี่ยชินกับการมีสินค้า overprice มากเกินไป ดราม่าเรื่องของการดูถูกขนมไทย ดราม่าเรื่องของติ่งไม่ยอมรับความจริง และอื่นๆอีกมากมายค่ะ แล้วในดราม่าของแพงนี้มันจะซ้อนไปด้วยดราม่าอีกเยอะแยะมากมายขนาดไหน แล้วสรุป egg roll ราคา 399 บาทเนี่ยมันแพงจริงไหมก็ไปฟังทั้งหมดใน #Egg roll ค่ะ มาแนะนำตัวละครกันสักเล็กน้อยนะคะ คุณหลิงหลิงคองค่ะ เป็นนางเอกชื่อดังลูกครึ่งไทยฮ่องกง เธอเนี่ยเกิดแล้วก็เติบโตที่ฮ่องกงจนถึงอายุ 17 จากนั้นก็ย้ายมาที่ไทยค่ะ คุณหลิงหลิงเป็นดาราที่ได้รับความนิยมสูงมากในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ โดยเธอเป็นดาราที่โด่งดังมาจากซีรีส์ girl love เรื่องใจซ่อนรักที่เล่นคู่กับคุณออมค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างถล่มทลายทำให้หลิงออมเนี่ยดังเป็นพลุแตก แล้วก็เกิดเป็นกระแสคู่จิ้นหลิงออมอย่างที่เห็นในทุกวันนี้นะ และด้อมหลิงออมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในด้อมที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีแฟนคลับ support จำนวนมากนะ จุดเริ่มต้นดราม่าค่ะ ดราม่านี้มันเริ่มมาจากแฟนคลับของคุณหลิงออมคนหนึงได้นำคลิป TikTok ที่คุณหลิงรีวิว egg roll แบรนด์ของคุณหลิงหลิงเองออกมาโพสต์ในทวิตเตอร์ค่ะ พร้อมแสดงความเห็นว่าเห็นพี่หลิงมาลงรีวิว egg roll แบรนด์ของพี่หลิงเองเมื่อคืนแล้วอยากมากนี่เดาว่าอาจจะแพงเพราะปกติ egg roll ก็แพงอยู่แล้ว สรุปทำออกมาในราคากล่องละ 399 บาท เฮ้ย นี่พี่ทำมาสนอง need ตัวเองและปั้นให้ทุกคนกลายเป็นเด็กอ้วนติดขนมของแท้ น่ากินไม่แพงมาก egg roll เนี่ยเป็นขนมดั้งเดิมของชาวฮ่องกงนะคะทำจากไข่เนยจืดน้ำตาลแล้วก็แป้ง จากนั้นก็ใช้กระทะแบนๆค่ะ เทให้มันแบน แล้วก็ทำการม้วนมือทีละชิ้นให้เป็นทรงกระบอก คล้ายๆกับทองม้วนนั่นแหละ แต่ว่าแป้งมันจะมีความหอมกลิ่นไข่ ลักษณะแป้งก็จะมีความกรอบและร่วนนะคะ แต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นขนมที่เอาไว้กินคู่กับน้ำชาของชาวฮ่องกงเป็นขนมที่หาได้ทั่วไป แต่ตอนหลังมันมีการพัฒนาเพิ่มสูตรเพิ่มรสชาติขึ้นค่ะ อย่างเช่น การใส่มะพร้าว งาดำ กาแฟ มัทฉะสตรอเบอรี่ลงไปในเนื้อแป้ง หรืออาจจะมีการเอา white chocolate เอาช็อกโกแลตหรือเอาใดๆมาเคลือบชั้นนอกแป้งอีกที ตอนนี้ก็กลายเป็นสินค้าที่เป็นของฝากยอดนิยมจากฮ่องกงนะคะ มีการนำเข้ามาขายในไทยด้วย แต่ราคาค่อนข้างสูงอยู่ที่กล่องละประมาณ 700ถึง1,000 ค่ะ และหลังจากที่เจ้าของทวิตได้ทำการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของ egg roll ของคุณหลิงหลิงเนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามค่ะ หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ากินมาก packaging ดูดีคุณหนูหรูหราไฮโซมาก แถมราคาก็ไม่แพงด้วยที่ฮ่องกงเนี่ยขายกันอยู่กล่องละ1,000 บาท คุณหลิงหลิงขาย 9 ชิ้น 399 บาทราคาดีมาก ราคานี้เว็บล่มได้เลยนะ ชิ้นก็ใหญ่เต็มไม้เต็มมือ อันนี้ทำมาสร้างความฟินให้กับแฟนคลับหรือเปล่า หลายคนก็เข้ามาแสดงความสนใจแล้วก็สอบถามวิธีสั่งซื้อนะคะ แต่ดราม่าค่ะมันก็เริ่มขึ้นเมื่อมีคนคนหนึ่ง quote ทวิตนี้ไป แล้วก็ทวิตว่า 399 บาท ไม่แพงชีวิต และทวิตนี้ก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากแฟนคลับของคุณหลิงหลิงค่ะ หลายคนพยายามเข้ามาอธิบายว่า egg roll ราคา 399 บาทเนี่ยมันไม่แพงเลยนะ เพราะต้นฉบับเนี่ยขายอยู่พันกว่าบาท ของคุณหลิงหลิงชิ้นก็ใหญ่packaging ก็ดูดี เอาไปเป็นของฝากได้ ดังนั้น 399 บาท ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลแล้ว หรือคอมเมนต์จากแฟนคลับอีกแนวหนึ่งก็คือ ถ้าคุณมองว่ามันแพงแสดงว่าคุณไม่ใช่target ของสินค้านั้น อีกรูปแบบหนึ่งก็คือไล่ไปเลย บอกว่าถ้าคิดว่าแพงก็ไม่ต้องกินไม่ต้องยุ่งไม่ต้องพูดถึงง่ายๆ ก็คือทัวร์ลงเบาๆนั่นเอง ในทวิตเนี่ยบอกว่ามีหลายคอมเมนต์ที่แฟนคลับของคุณหลิงหลิงคอมเมนต์ไม่ค่อยน่ารักแล้วก็ดึงคุณหลิงลงเหวไปเลย แต่ว่าเราอะยังหาคอมเมนต์แบบนั้นไม่เจอนะคะ เพราะว่าบางทวิตมันก็ถูกลบไปแล้วอะนะทีนี้พอทัวร์มันลงค่ะ มันก็ทำให้ทวิตเนี่ยได้รับความสนใจมากขึ้นจากคนทั่วไป คนทั่วไปที่ไม่ใช่แฟนคลับของคุณหลิงหลิงก็เริ่มเข้ามาเห็นโพสต์นี้แล้วก็รู้สึกว่าเออ399 มันก็แพงจริงๆอะมันถูกยังไงก่อน ค่าแรงคนไทยมันเท่าไหร่จะเอาไปเทียบกับฮ่องกงไม่ได้หรือเปล่า เพราะค่าแรงฮ่องกงคนละเรื่องกับคนไทยเลยนะ อีกอย่างที่ราคาของฮ่องกงมันแพงเพราะว่ามันมีเหตุผล เนื่องจากฮ่องกงเป็นเกาะจำเป็นจะต้องนำเข้าวัตถุดิบทุกอย่าง ทั้งเนยนมแป้งไข่ทุกอย่างต้องนำเข้าจากต่างประเทศหมด มันจะแพงก็ไม่แปลก แต่อันเนี้ยแบรนด์ของคุณหลิงหลิงอะผลิตที่ไทยไง เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นต้องนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศแล้วมันแพงจากอะไรอะเนยนมไข่มันก็ดูไม่มีอะไรแพงนี่ หลายคนก็เข้ามาแสดงความเห็นค่ะว่าราคา 399 สำหรับสินค้าชนิดเนี้ยถือว่ามันแพง คนที่บอกว่าถูกมีแต่แฟนคลับเท่านั้นแหละ สรุปเขาก็คงทำมาขายแฟนคลับแหละ แต่แฟนคลับก็ควรรับความจริงให้ได้ว่าสิ่งนี้มันแพงจริง ๆ ไม่ใช่ไปไล่ด่าคนอื่นเพื่อปกป้องศิลปินตัวเองโดยไม่ยอมรับความจริงเลยว่าราคาเนี้ยมันแพงจริง ๆสำหรับคนไทยนะ ก็เริ่มมีการเข้ามาแซะแฟนคลับของคุณหลิงหลิงค่ะว่าคนกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นคนเดียวกับคนที่ด่าว่าพะโล้ของเอศุภชัยแพงแหละ แต่พอเป็นศิลปินของตัวเองก็ปกป้องแล้วก็บอกว่ามันถูก แต่หลังจากนั้นค่ะมันก็เริ่มมีความเห็นอีกทำนองหนึ่งเข้ามา ก็คือเป็นความเห็นที่บอกว่าเออจริงๆอ่ะเราไม่รู้หรอกนะว่าไอราคา egg roll ราคา 399 บาทเนี่ยมันถูกหรือแพงแต่ที่แน่ๆเนี่ยต้นโพสต์อ่ะเขาก็ทวิตหวีดศิลปินในพื้นที่ของเขาไม่ใช่หรอ การที่เขาจะอวยศิลปินตัวเอง การที่เขาจะหวีดศิลปินตัวเองในพื้นที่ของเขามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่หรอ คนที่ไป quote เขามาแล้วมาแซะว่ามันแพงต่างหากที่เสียมารยาทไป quote ทวิตเขามาแซะทำไมอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่ามันแพงคุณก็ตั้งโพสต์ของตัวเองใหม่ไปสิ จะไป quote ของเขามาทำไมนะ แต่ก็มีคนเข้ามาคัดค้านค่ะ เขาบอกว่าราคา 399 เนี่ยดูยังไงก็แพง และประชาชนปกติ ก็ควรจะมีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์สิว่าราคาสินค้าตัวไหนถูกราคาสินค้าตัวไหนแพง คนไทยอ่ะเคยชินกับการที่สินค้าถูก overprice ไปมากๆ จนเกินความเป็นจริง ราคาสินค้าหลายอย่างมันแรงเกินกว่าค่าแรงของคนไทยจะซื้อได้ ประโยคที่บอกว่าถ้ารู้สึกว่าสินค้าไหนแพงแปลว่าเราไม่ใช่ target ของสินค้านั้นมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเราควรจะรณรงค์ให้สินค้ามันราคาสมเหตุสมผลสิไม่ใช่พอของแพงแล้วก็สรุปว่าคุณไม่ใช่ target ของสินค้าคุณไม่ควรจะบ่นแล้วก็ปล่อยให้ผู้ประกอบการตั้งราคายังไงก็ได้เหรออย่างนี้ค่าบ่นว่าค่าไฟแพงหรือค่ารถไฟฟ้าแพงก็แปลว่าเราไม่ใช่ target ของสินค้าพวกนั้นหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ป่ะแต่ทีนี้มันก็มีคนมาแสดงความเห็นค้านอีกค่ะว่าจริงๆสินค้าประเภทขนมหรือเบเกอรี่เนี่ยเป็นอะไรที่คนหลายๆคนมองว่ามันควรจะราคาถูกทั้งๆที่จริงๆอ่ะต้นทุนมันไม่ถูกนะวัตถุดิบในการทำขนมเนี่ยราคาแพงมากโดยเฉพาะเนยปรับตัวสูงขึ้นทุกปีถ้าอยากได้เนยคุณภาพดีๆบางครั้งก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศแถมขนมเนี่ยยังเป็นอะไรที่ต้องใช้ความประณีตการวางแผนในการทำด้วยถ้าทำผิดพลาดเพียงขั้นตอนเดียวก็คือพังหมดเลยต้องทำใหม่หมดการที่ egg roll ราคา399 บาทมันก็ดูสมเหตุสมผลแล้วนี่มันไม่ได้ overprice นะอีกอย่างมันไม่ใช่สินค้าจำเป็นอย่างเช่นไฟฟ้าหรือว่ารถไฟฟ้าถ้าคุณไม่ชอบคุณรู้สึกว่ามันแพงคุณก็ไม่ต้องกินแค่นั้นแหละแต่เรื่องนี้ก็มีคนมาค้านเหมือนกันค่ะอะว่าถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าตั๋วคอนเสิร์ตมันแพงอะก็ไม่ต้องมาบ่นนะว่าตั๋วแพงเพราะนี่ก็ไม่ใช่สินค้าจำเป็นเหมือนกันนะทีนี้ก็มีคนเข้ามาสนับสนุนต่อค่ะว่าราคา399เนี่ยถูกแล้วเพราะว่าส่วนผสมหลักของ egg roll ก็คือไข่กับเนยมันไม่ใช่ทองม้วนที่มีส่วนผสมหลักเป็นแป้งกับกะทิราคานี้คือถูกมากอ่ะมีทองม้วนเข้ามาอยู่ในสมการเพิ่มละทุกคนพอจะเดาออกไหมคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อใช่ค่ะเหยียดทองม้วนทำไมก็เป็นความเห็นแนวว่าเอาขนมไทยไปเปรียบเทียบกับขนมต่างประเทศแล้วมองว่าขนมไทยต้องถูกกว่าแปลว่ามีแค่ขนมต่างประเทศเหรอที่มีสิทธิ์ตั้งราคาสูงขนมไทยหลายอย่างทำยากมากเลยนะวิธีทำต้องพิถีพิถันมากมีอบควันเทียนมีอะไรอีกอย่างทองม้วนก็ไม่ได้ทำง่ายและที่สำคัญกะทิก็ไม่ได้ราคาถูกนะแล้วอีกอย่างอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าเนยกับไข่เป็นวัตถุดิบที่หาไม่ได้ในประเทศไทยมันก็หาได้ทั่วไปป้ามันต้องคิดในบริบทของประเทศไทยด้วยสิจะไปคิดในบริบทของฮ่องกงไม่ได้อวยดาราโดยที่เอาขนมไทยไปเปรียบเทียบรู้เลยว่ามีมุมมองต่อขนมไทยยังไงแล้วจากนั้นก็ยังมีอีกมากมายหลายแง่มุมทำให้เรื่องตอนนี้เถียงกันไม่จบค่ะแต่คำถามหนึ่งที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือถ้าเจ้าของขนมแบรนด์นี้ไม่ใช่คุณหลิงหลิงมันจะดราม่ากันขนาดนี้ปะในห้างของประเทศไทยก็มีขนมหลายอย่างที่มันราคาแพงแบบ overprice มากๆแต่ก็หลายคนก็ยังไปต่อคิวซื้อกันนี่แล้วก็ไม่เห็นมีดราม่ากันเลยแล้วทำไมพอมันเป็นขนมของคุณหลิงหลิงมันถึงดราม่าได้ขนาดนี้นะนอกจากนี้ก็ยังมีคนตั้งคำถามอีกด้วยว่าตอนที่คุณเอสุภชัยขายไข่พะโล้ถุงละ250 บาทเนี่ยมีคนบ่นว่าแพงเยอะแยะมากมายไม่มีใครสักคนบอกว่าถูกเลยแต่พอคุณหลิงหลิงขายขนมราคา399 บาทหลายคนยังบอกว่าถูกอยู่ อันนี้มันเป็นเรื่องของ beauty privilege ด้วยหรือเปล่า ประมาณว่าถ้าคุณสวยคุณมีแฟนคลับสินค้านั้นก็จะไม่โดนด่า แต่คุณเอไม่มีก็เลยโดนฉ่ำเลยนะอ่ะและนี่ก็เป็นดราม่าของ egg roll กับความแพงของสินค้านะคะ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง หรือมันจะเป็นแบบที่คุณตูนฮิวหวีเคยพูดไว้ว่า จนก็กินแบบจนอย่าพูดมาก เขาไม่ได้ขายคนจนเขาขายคนมีตังแดกนะ แล้วใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่องเนมมีระบบสมาชิกแล้วนะคะ ใครที่ชอบการสรุปคอนเทนต์ของเนมอยากเข้ามา support เนมก็กดเข้ามา support กันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย